ค่ะมื้อนี้มีกระดูกหมูหมักซอสซีอิ๊วเนาะค่ะใส่กระทะเนาะค่ะทอดแบบแห้งๆค่ะ แล้วก็มีปลารสแห้งปลารสหน้าแห้งค่ะทอดกรอบค่ะแกงส้มค่ะแตงโมค่ะใส่ดอกแคแล้วก็ใส่กะหล่ำแกงส้มกุ้งค่ะเป็นเมนูสามอย่างสี่กับไข่เจียวค่ะไปเบิ่งวิธีทำวิธีทอดกันเลยเนาะค่ะกระดูกหมู กระดูกหมูหมักซอสซีอิ๊วค่ะ ไม่ได้ใส่กระเทียมพริกไทยหมักซอสเฉยๆทอดแบบกระทะแบบแห้งๆใส่น้ำมันนิดเดียว ส่วนอันนี้จะทอดปลาหลดกินกับแกงส้มค่ะ ทอดนานไม่ได้ปลาหลดมันจะไหม้ปลาหลดแห้งทอดนานแล้วมันจะ ไหม้เร็ว เป็นอย่างลูก ได้กินปลาหลดทอดบอกคือมาเฟีย หนูกินไม่ได้หรอกวันนี้มันปลาหลดลูกมันไม่ใช่ปลาทู ลูกสาวน้ำหวาน มายืนพิง ทอดปลาหลดลูกไม่ใช่ปลาทูหนูกินไม่ได้หรอก หนูกินได้แต่ปลาทู หอมหอมเลยค่ะปลารสหน้าเฮานี่ ผู้ใดอยากกินมาเด้อ มื้อนี้จัดอีกทอดอีกค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะทอดปลารส ทอดปลารสกินกับแกงส้มมื้อนี้ก็สิมีไข่เจียวอีกเมนูหนึ่งแต่ว่าไข่เจียวสิบ่ลงคลิปดอกค่ะ มันหลายอย่าง อาหารครัวทุ่งกุลาค่ะก็สิมีมื้อละสองอย่างสามอย่างบางมื้อก็สี่อย่างค่ะ มื้อนี้เป็นกระดูกหมูหมักซีอิ๊วค่ะเป็นพระเอก กระดูกหมูหมักซอสหมักซีอิ๊ว ใส่กระทะค่ะ บ่ทอดแบบน้ำมันหลายทอดน้ำมันแห้งๆ เสร็จแล้วค่ะ ก็เป็นอันว่าจบคลิปไว้แค่นี้เนาะค่ะจบคลิปไว้กับกระดูกหมูนี่ล่ะค่ะซี่โครงหมูค่ะขอบคุณหลายๆเข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์คนทุ่งกุลาเนาะค่ะมื้อนี้เป็นเมนูสามอย่าง มีกระดูกหมูหมักซีอิ๊วซอสทอดกระทะเอฟตอนค่ะปลารสแห้งปลารสหน้าเฮานี่ล่ะค่ะทอดกรอบ ก็ปิดท้ายด้วยแกงส้มเนาะค่ะเป็นเมนูสามอย่างสี่กับไข่เจียวค่ะเดี๋ยวสิเจียวไข่อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ จบคลิปแค่นี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ